อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม PeemGravity ยาฮู นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Speed Drifter นะครับผมวันนี้นะอ่ะวันนี้ก็มีของเข้ามาใหม่นะครับผมเป็น Speed Pass ประจำซีซั่น สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือ Sungod นะครับผม Sungod นะรถจาก ดวงอาทิตย์นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดู นะครับ ดูลายรถเลยครับผมก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกราฟรถกันดีกว่านะครับผมก็จะเด่นไปทางด้านของ speed และ power นะครับ อ่า skill ของมันนะครับ เมื่อทำการใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ จะมีความสามารถ เร็วความเร็วเท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ และ skill Active นะครับผมเมื่อทำการ drift มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ในตัวคันถัดไป เพิ่มความเร็วสูงสุด สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill และกราฟนะอ่ะทีนี้เรามาดูสายการอัพรถนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ อ่ะเครื่องยนต์สายขวานะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ซ้าย สายขวานะครับ อ่า ไอพ่นสายกลางนะครับผมอันนี้ก็สายกลางนะฮะแล้ว End Tank ก็จะเป็นสายขวานั่นเองนะครับผมการอัพรถก็จะ ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ test ความเร็วรถกันดีกว่าครับผม ไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูการ test รถกันเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Snap Boost กันก่อนนะฮะ Snap Boost นะครับ สองร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ สองร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ อ่าเรามาดูความเร็ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู กัน สามร้อยสิบสองจุดแปด นะฮะ ไม่ติด skill สามร้อยแปดจุดแปด นะครับ อ่า ซึ่งทำไมผมถึงไม่ทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เพราะว่าตัวรถคันนี้นะผมกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ความเร็วจะเท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เป็น สามร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง โอ้ my god ไม่ติด skill สามร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ครับผม ถือว่าแรงมากๆนะ ถือว่าแรงมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยครับผม ไป สาม สอง หนึ่ง Super Start Snap Drift ออกไปนะครับ drift ครั้งแรก skill สัตว์เลี้ยงก็ติดเลยนะฮะ โอ้พลาดกด ซี ดับเบิลยู ไปนะครับ แต่ความเร็วก็ไม่ตกเยอะนะสำหรับ ซี ดับเบิลยู นะครับ สอง สาม สี่ ต่อบูสไปนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ skill ติดอีกแล้วนะครับ กด อี ซี ยู ไป รถคันนี้สามารถกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แทน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้เลยนะครับผม เนื่องจากสกิลล็อกของมันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ต่อบูสพลาดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังนำเยอะอยู่นะฮะ ก็ที่หนึ่งอะครับทุกคน ที่หนึ่งแบบชิวๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ไปครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง super start ออกไปนะฮะ snap drift ไปอย่างรวดเร็วนะครับ เร็วตรงไหนวะ ถ้าเร็วนี่ต้องทะลุรถเดียวไปแล้วนะฮะ โอ้ โอ้โอ้ ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้ มิน่าล่ะไวผิดปกติเจอโปรนะครับผม โอ้ แต่ก็ยังรอดมาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไป อ่าเรามาดูกันอีกเกมหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นสนามนอตซีนะฮะ ทีนี้นะครับด่านนอตซีครับ ส่วนใหญ่เขาต้องใช้รถที่มี mini boost ระยะเวลายาวนะผมแต่คันนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเล่นได้ขนาดไหนนะฮะ ไปครับผม snap boost ออกไปนะฮะ โดนชนยับเลยครับ โอ้ตีโค้งจะกว้างเลยนะฮะ ทีแล้วไม่โดนแซงนะครับผม โอ้ อ่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การรีวิวรถ Sungod Speed Pass Season สิบเอ็ด คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดีกว่านะครับ รถพูดถึงความเร็วนะครับ อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ การควบคุมก็ไม่ยากจะเกินไป แต่ก็ไม่ง่ายจะเกินไปนะครับ mini boost ก็อยู่ระดับมาตรฐานนะครับผม skill ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือการที่กด ซี ดับเบิลยู ยังไม่คล่องนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผู้เล่นใหม่นั้นมีประสิทธิภาพในการเล่นที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ skill รถก็ติดบ่อยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าติดบ่อยนะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ด่านที่จำเป็นจะต้องต่อ boost ยาวๆนะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะ อ่าถ้าถ้ามาเทียบกับ Swift Meteor นะครับผม มันต่างกันอย่างไรนะครับ skill นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าคันนี้ Speed Pass เนี่ยครับ จะกด nitro อย่างเดียวหรือกด ซี ดับเบิลยู นะครับ ความเร็วที่ได้มันจะไม่เท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เหมือน Swift Meteor แต่ว่า นะครับ คันนี้สามารถกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้ แต่ว่าคนเขาไม่น่าจะกดกันเท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง มันก็จะเป็นข้อดีข้อดีของคันนี้จุดหนึ่ง แต่ว่าเราก็จะเสียจุดหนึ่งไปแทนนะครับ อ้าว ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวรถ Sungod Speed Pass Season สิบเอ็ด คันนี้นะครับผม ก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยดูได้ราคาสบายกระเป๋านะครับอ่ะถ้าหากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดติดตามเพจและช่อง YouTube PeemGravity ผู้นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ